สวัสดีค่ะ วันนี้นกจะเอาซิ่นหมักโคลนมานุ่งเป็นกระโปรงบานๆนะคะ เปลี่ยนแบบเปลี่ยนลุคก็ค่ะ คือเอาซิ่นหมักโคลนนะคะ เอามามัดค่ะ แล้วก็ดูว่าความยาวเท่าไหร่นะคะ อันนี้นกมัดข้างบนก่อนแล้วก็จะดึงขึ้นนะคะ เพื่อให้ด้านในของตัวซิ่นมันอยู่ด้านในค่ะ อย่างนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ดึงแล้วก็อะไหล่ซิ่นไว้ด้านนอกค่ะ เราก็อยากได้ยาวขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับเราเลยค่ะ ง่ายๆแบบนี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นซิ่นหมักโคลนทอมือของบ้านเรานะคะ อันนี้ก็คือเนี่ยใส่เป็นกระโปรงเอามาใส่ทำงานได้ หรือว่าจะใส่เป็นซิ่นก็ได้ จะนุ่งซิ่นหมักโคลนเนี่ยนุ่งแบบไหนก็ได้ค่ะ เขามีความนุ่มทิ้งตัวใส่สบายนะคะ อันนี้เราก็จัดทรงนะคะ นกใช้เชือกผูกเอาค่ะ เราก็จัดให้มันเป็นกลีบรอบๆตัวนะคะ อย่าให้มันทับกัน ไม่งั้นกลีบมันก็จะ ซ้อนกันนะคะ ลึกเราก็ให้มันเป็นกลีบบางๆ ไล่ๆไปให้ทั้งตัวค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ดูความยาวว่ามันเหมาะ สมเท่ากับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ดูนะคะ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยก็เหมือนใส่กระโปรงค่ะ อันนี้เป็น ซิ่นหมักโคลนด้วยความที่ซิ่นมันกว้างแล้วนกตัวเล็กเนี่ยค่ะ ก็จะใส่ได้แบบนี้เห็นไหมคะ มีเข็มขัดรัดเข็มขัดได้หรือใครไม่มีก็ ไม่รัดก็ได้ค่ะนี่ ก็เนี่ยค่ะ อันนี้นกลองใส่ให้ดูนะคะ ใครที่ ไม่อยากใส่เป็นซิ่นก็เอาซิ่นมาใส่เป็นกระโปรงแบบนี้ได้ค่ะ ง่ายๆ นุ่งง่ายๆ หลากหลายสไตล์ค่ะ ใครสนใจผ้าสุโขทัยก็ทักทายสอบถามนกได้นะคะ ยินดีเป็นอย่างมากเลยค่ะ